คลิปนี้สอนมือใหม่คว้านแก้วมังกรยังไงให้ได้เนื้อเยอะที่สุดเริ่มที่ใช้แก้วมังกร1ลูกเต็มแล้วใช้ช้อนคว้านที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง2เซนติเมตรค่ะบิวผ่าด้านหัวด้านท้ายออกแล้วก็ลิดหนวดมันออกแล้วไม่ปอกเปลือกค่ะเพื่อสะดวกต่อการจับในเวลาที่เราใช้ช้อนคว้านตั้งแก้วมังกรขึ้นมือขวาจับช้อนคว้านมือซ้ายจับแก้วมังกรเหมือนเราถือแก้วยังไงอย่างนั้นเลยค่ะจากนั้นใช้ช้อนกดลงตรงเนื้อแก้วมังกรหมุนเป็นวงกลมแล้วก็ยกขึ้นมาก็จะได้แก้วมังกรบอลออกมาแล้วค่ะเวลาคว้านเริ่มจากด้านขอบต่อกันไปเรื่อยๆจนครบวงค่ะวิธีนี้จะเสียเนื้อแก้วมังกรน้อยที่สุดชั้นนี้บิวคว้านได้ประมาณ3ลูกครึ่งลูกที่4ไม่ค่อยสวยเลยค่ะจากนั้นไปฝานชั้นที่เราคว้านแล้วทิ้งไปเลยค่ะเพื่อจะได้ชั้นเนื้อใหม่มันจะได้คว้านง่ายขึ้นคว้านชั้นนี้เสร็จก็ไปฝานออกแล้วก็คว้านต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดเนื้อแก้วมังกรแก้วมังกรที่เลือกมาสุกได้ที่แล้วฉะนั้นมันมีความนิ่มการใช้ช้อนคว้านจะใช้แรงนิดเดียวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละเบ็ดเสร็จบิวได้แก้วมังกรบอลทั้งหมด24ลูกแอบมีลูกไม่สวยอยู่นะเป็นไงสอนแบบนี้ดูง่ายไหมคะไปลองทำกันดูนะใครสนใจหารายได้เสริมด้วยธุรกิจผลไม้ปอกพร้อมทานบิวมีอีบุ๊กสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งขายได้พร้อมสิทธิ์เชิญเข้ากลุ่มปิด VIP เอาไว้คอยอัปเดตเนื้อหาสนใจทักบ้านเขียวตามชื่อที่ให้ไว้หรือทักมาใน inbox ของ TikTok ได้เลยค่ะราคานี้ถึงสิ้นเดือนมกรานี้เท่านั้นนะคะ